สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหวยฮานอยนะครับประจำงวดวันที่ 29 พฤศจิกายน 66 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 29 นะครับเรามาสรุปผลของเมื่อวานก่อนนะครับ เด่นนอยมัดรวมนะครับผมให้เด่นไปที่ 9 และก็ 7 นะครับฟันไปที่ 9 นะครับ ก็เข้ามาที่ 9 หลัก 10 ล่างนะครับของนอยพิเศษนะครับ และก็ 9 หลักร้อยบนนะครับของนอยปกติ แล้วก็เข้า 9 หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็หลัก 10 ล่างนอย VP นะครับ และก็ 9 นะครับมาที่หลัก 10 ล่าง นอยพัฒนานะครับ ในส่วนของ 7 นะครับเข้ามาที่หลักร้อยนอย VP นะครับและก็หลักหน่วยนอยพัฒนานะครับก็ มาทั้ง 9 และก็ 7 นะครับสำหรับเด่นนอยมัดรวมนะครับ ก็เข้ามาที่ 3 นอยหลักทั้ง 3 นอยนะครับเข้า 9 นอยพิเศษ แล้วก็เข้าหลักร้อยนะครับเข้าวิ่ง นอยปกตินะครับแล้วก็เข้าเด้งบนล่างนะครับ ของนอย VP นะครับ นอยพิเศษนะครับผมให้เด่นไปที่ 0 และก็ 1 นะครับฟันไปที่ 1 นะครับผลนะครับ1 1 2 9 1 นะครับ ก็เข้ามาที่ 1 หลักร้อยบนนะครับแล้วก็หลัก 10 บน แล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับมาเด้งบนล่างนะครับ แล้วก็เข้าคู่เจาะ2ตัวนะครับ1 2 ตัวรองนะครับ1 2 บนนะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมาที่1นะครับหลักร้อยบนหลัก 10 บนนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ มาตัวชนนะครับที่ชนกระเด็น2ตัวนะครับก็ ถือว่าแนวทางของนอยพิเศษก็เดินต่อนะครับ ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็เจาะ2ตัว ตัวรองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลของนอยปกติกันต่อนะครับนอยปกตินะครับผมให้เด่นไปที่ 7 แล้วก็ 8 นะครับฟันไปที่ 8 นะครับ ผลนะครับ9 1 3 1 0 นะครับในส่วนของเด่น2ตัวถือว่าหลุดไปนะครับ เด่น3ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมาที่ 1 หลัก 10 บนนะครับแล้วก็หลัก 10 ล่างนะครับ มาเด้งบนล่างนะครับสำหรับเด่น3ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมาแค่ตัวเดียวนะครับ สำหรับตัวเน้น 8 แล้วก็ตัวชนนะครับ8ก็ไม่มานะครับอย่างที่ผมบอกนะครับตัวเน้นตัวฟันตัวชนนะครับ อาจจะไม่มานะครับอาจจะมาตัวรองได้นะครับ ก็ในส่วนของ นอยปกตินะครับผลของนอยปกติเมื่อวานนะครับ เรามาต่อกันที่ผลของนอย VP นะครับ ผลของนอย VP เมื่อวานนะครับผมให้เด่นไปที่ 6 และก็ 7 นะครับฟันไปที่ 6 นะครับ ผลนะครับ7 6 9 9 5 นะครับก็เข้ามาที่ 6 หลัก 10 บนนะครับแล้วก็ 7 หลักร้อยบนนะครับและที่สำคัญนะครับเข้าคู่เจาะ2ตัวนะครับ69 บนนะครับเข้าตัวเจาะตรงๆด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวเน้นตัวฟันด้วยนะครับที่ผมเน้นไว้ให้เมื่อวานนะครับ เด่น3ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมาที่ 5 หลักหน่วยล่างนะครับมาตัวเดียวนะครับสำหรับเด่น3ตัวนะครับ ก็ในส่วนของเด่น2ตัวมาทั้ง6และก็7นะครับแล้วก็เข้าคู่เจาะ2ตัว6 9ตัวเน้นนะครับ เด่น3ตัวมา5หลักหน่วยล่างนะครับสำหรับ แนวทางของนอย VP นะครับก็รับกันไป2เด้งนะครับสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับ แล้วก็สายเจาะก็เข้า69ด้วยนะครับ ก็ถือว่าแนวทางนะครับทั้งเด่นนอยมัดรวมนอยพิเศษแล้วก็นอยปกตินอย VP นะครับก็ถือว่า เดินต่อเนื่องกันเช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางของ หวยฮานอยเรานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางวันที่9นะครับวันที่29นะครับ เด่นนอยมัดรวมนะครับ ผมคำนวณได้ที่1และก็8นะครับสูตรฟันไปที่1นะครับก็ย้ำเช่นเดิมนะครับมีโอกาสมา ได้ทั้งนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VP นะครับ3นอยหลักนะครับแล้วก็2นอยรองนะครับก็คือนอยสามัคคีแล้วก็นอยพัฒนานะครับหลักๆให้เน้นไปที่นอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VP ไว้ก่อนนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง5นอยนะครับ สำหรับเด่นนอยมัดรวมนะครับ เท่าที่ดูจากแนวทางนะครับก็ให้ระวัง ทั้ง1และก็8นะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวเช่นเดิมนะครับสำหรับเด่นนอยมัดรวมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู แนวทางนะครับของนอยพิเศษกันต่อนะครับ นอยพิเศษนะครับผมคำนวณได้ที่5และก็6นะครับสูตรฟันไปที่6ตามสูตรคำนวณนะครับยังให้ระวังเลขเบิ้ลหามไว้นะครับสำหรับนอยพิเศษนะครับ ชุด2ตัวนะครับ4ชุดหลักนะครับก็จะมี5 2 5 3นะครับและก็6 2 6 3ชุด3ตัวนะครับสูตรเน้นไปที่4 6 3นะครับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ6 9 2นะครับสำหรับเด่น2ตัวนะครับ5และก็6นะครับมาชนกับเด่น3ตัวนะครับมาชนกันที่6นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ให้เน้นวิ่งรูดนะครับ6รอง5นะครับสำหรับ เด่น2ตัวของนอยพิเศษนะครับ ชุด2ตัวนะครับให้เน้นไปที่6 4แล้วก็6 2นะครับรองไปที่5 2 5 3นะครับ ชุด3ตัวนะครับก็ชอบตามสูตรฟันไว้ให้นะครับ4 6 3นะครับแล้วก็รองชุด7 6 3ไว้ด้วยนะครับ จริงๆชอบทั้ง3ชุดนะครับ3 6 2ก็ให้ระวังกันไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ ให้นำไปใช้ทั้ง3ชุดก่อนนะครับแล้วค่อยมาเน้นนะครับ4 6 3ตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้นะครับ สำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็ให้เน้นไปที่6ตามตัวชนได้เลยนะครับและก็รองไปที่2นะครับ เรามาต่อกันที่นอยปกตินะครับเด่น2ตัวนะครับผมคำนวณที่6และก็7นะครับฟันไปที่6ชุด2ตัว4ชุดหลักนะครับก็จะมี6 1 6 5 6 9นะครับ7 1 7 9นะครับสำหรับ4ชุดหลักนะครับ ชุด3ตัวนะครับ961นะครับเน้นไปที่961นะครับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ5 8และก็1นะครับ สำหรับเด่น2ตัวกับเด่น3ตัวนะครับไม่ชนกันนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังชุด6171ไว้นะครับมีโอกาสมาเป็นคู่2ตัวได้นะครับ ก็ให้เน้นไปที่6171ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่6979นะครับสำหรับชุด2ตัวนะครับ ชุด3ตัวให้เน้นไปที่สูตรฟันไว้เลยนะครับ961และก็รองมาที่561นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับให้เน้นไปที่1รองไปที่5และก็รองไปที่8ตามลำดับนะครับ ต่อกันที่นอย VP นะครับนอย VP นะครับผมให้เด่นไปที่3และก็4นะครับ สูตรฟันไปที่4นะครับ ชุด2ตัวนะครับ4ชุดหลักนะครับก็จะมี3 2 3 3นะครับแล้วก็4 2 4 3นะครับ ชุด3ตัวนะครับสูตรฟันไปที่3 4 2เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ0 3และก็6นะครับ เด่น2ตัวนะครับ3และก็4นะครับมาชนกับเด่น2ตัวเด่น3ตัวนะครับ มาชนกันที่3นะครับ ตัวชนไม่ชนตัวเน้นตัวฟันนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังไว้นะครับ3และก็4นะครับทั้ง3ทั้ง4นะครับ มีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวนะครับ ส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่3นะครับตามตัวชนนะครับถึงแม้สูตรจะฟันไปที่4นะครับ ก็ส่วนตัวผมชอบไปที่3นะครับให้เน้นวิ่งรูด3รอง4นะครับ ชุด2ตัวนะครับให้เน้นไปที่3 2 4 2นะครับแล้วก็รองไปที่3 3 4 3นะครับ สำหรับชุด3ตัวนะครับให้เน้นไปที่3 4 2นะครับตามสูตรฟันไว้เลยนะครับ และก็รองไปที่7 4 3นะครับ สำหรับนอย VP นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ให้เน้นไปที่3ตามตัวชนนะครับแล้วก็รองไปที่0นะครับสำหรับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ
ก็สำหรับแนวทางนะครับของนอยพิเศษนะครับนอยปกติแล้วก็นอย VP นะครับ แล้วก็เด่นนอยมัดรวมนะครับของวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ